สวัสดีครับน้องชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อลุงค่ะ
น้องลุงนะน้องลุงเห็นคันนี้ได้ยังไง
แม่แฟนพามาดูค่ะ
โอเคแล้วชอบรถไหมพอเห็นแล้ว
ชอบค่ะ
โอเคยื่นอาชีพอะไรครับ
ไอพนักงานเซเว่นค่ะ
ผ่านง่ายไหม
ง่ายค่ะ
โอเคอายุเท่าไหร่ที่ซื้อไป
20ค่ะ
20นะโอเคเป็นไงครับอายุ20ก็ซื้อรถได้ครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนนะคะเราก็มาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนิดนึงนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ออกรถที่นี่นะคะ อันนี้ขอสอบถามชื่อก่อนนะพี่ชื่ออะไรคะพี่
อ๋อชื่อพี่ชิมค่ะ
พี่ชิมนะคะพี่ชิมมาออกรถได้วันนี้
อ๋อมาออกวีออสค่ะ
พี่ชิมหน่อยถ้าไม่ว่ารถสวยไหม
อ๋อสวยค่ะพอขันแรกก็ซื้อที่นี่นี่ขันที่สองเลยค่ะ
แล้วบริการพื้นบ้างพี่
อ๋อบริการถูกใจค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
สวัสดีครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับผม
ณัฐกรร่วมบุญครับ
ชื่อเล่นน้อง
โอ๊ตครับ
ชื่อน้องโอ๊ตนะน้องโอ๊ตพี่ถามหน่อยว่าน้องรถคันนี้น้องซื้อฟรีดาวน์จริงไหม
ครับ จริงครับฟรีดาว
ฟรีดาวน์จริงนะ
จริงครับ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยพี่ขอถามนิดนึงว่ารถสวยไหม
สวยมากครับที่เต็นท์
ชอบนะ
ชอบครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเต็นท์นี้ครับ
ผมไปดูเต็นท์อื่นมาแล้วครับแต่ว่าเขาไม่ให้คำแนะนำอะไรเลย
ครับ ครับ
คือบอกว่าเห็นประวัติแล้วบอกไม่ผ่านอย่างเดียวแต่
บอกเห็นประวัติปุ๊บบอกไม่ผ่านอย่างเดียว
ใช่ครับแต่พอมาเต็นท์นี้ถามซีลแนะนำดีมากครับทางร้านแนะนำดีรถก็สวย
แล้วครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายประจวบลาพลผลครับ
ชื่อเล่นพี่
ชื่อส้มครับ
พี่ส้มนะพี่ส้มผมถามพี่นิดนึง พี่ซื้อรถกับเต็นท์นี่กี่คันแล้วครับ
คันนี้คันที่สองเลยครับ
คันที่สองแล้วฟรีดาวน์จริงไหมพี่
ครับ ฟรีดาวจริงครับ
เงินจองพี่ได้รับคืนไหม
รับคืนครับ
รับคืนนะแล้วก็รถทุกคันเอาไปเนี่ยสวยไหมพี่
สวยครับ
มีปัญหาอะไรบ้างไหมรถ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับครับ
ไม่มีนะ
สวัสดีครับลูกค้าชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อบิวครับ
ชื่อบิวนะคุณบิวทำอาชีพอะไรครับที่ยื่นคันนี้
วันนี้ผม ทำเป็นลูกน้องร้านสกรีนเสื้อครับผม
ออกรถเป็นไงบ้าง
ออกรถฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนครับผม
โอ้ยโคตรสดเลยพี่
ประกันแถมไหมถามว่าประกันแถมไหม
มีประกันแถมฟรีด้วยครับ
ครับแล้วก็พี่ถามนิดนึงที่น้องทำอาชีพเนี่ยน้องรับเงินเดือนเข้าบัญชีว่ารับเงินสด
ผมเป็นรับเงินสดครับ
แล้วน้องฟรีดาวน์ได้จริงไหม
ฟรีดาวน์จริงครับ
วันออกรถน้องจ่ายอะไรบ้าง
จ่ายแค่ค่างวดล่วงหน้า 6,000 บาทครับ
6,000 บาทแค่นั้นมีมัดจำมา
ใช่ครับ
3,000
ครับ
วันออกรถจ่ายอีกกี่บาทน้อง
ใหญ่อีก 3,000 เป็น 6,000 ครับ
เห็นไหมครับ
ไงจบง่ายๆพี่จบง่ายๆนะ
จบง่ายๆชัดเจน
รถชอบไหมครับรถชอบไหม
ชอบมากครับ
เซลล์บริการเป็นไงบ้างครับ
บริการประทับใจมากครับผม
กี่วันอนุมัติพี่ถามก่อน
โอ้ย
4 วันอนุมัติครับ
เป็นไงสุดยอดเลยครับตั้งหัว4 วันนะคือช้ากับลูกค้าไปถ่ายรูปรับปริญญาด้วย
ต้อง
ก็เลยช้านิดนึงครับนี่เป็นของขวัญรับปริญญาด้วยนะ
ครับผม
วันนี้ก็ไปส่งรถดีกว่าครับสวัสดีครับ